สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้ง่ายมากๆแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะทำหนึ่งจานกินได้หลายคนเลยนะ เอามาเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่ารับประทานกับข้าวสวยก็ได้ หรือว่าข้าวต้มก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นยำปลากระป๋องค่ะ เป็นเมนูที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยนะคะ จริงๆแทบจะทุกคนก็ต้องเคยผ่านเมนูนี้มานะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆ เอาไว้เป็นไอเดียไว้ทำรับประทานตอนเย็นนี้แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายำปลากระป๋องของเราเนี่ยใส่อะไรบ้างค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีปลากระป๋องค่ะ มีพริกนะคะ มีหอมแดง มีตะไคร้ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ กระเทียมเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ใส่นะ คือน้อยน้อยครั้งที่เราจะเห็นคนใส่กระเทียมในปลากระป๋อง แต่ว่าเพื่อนๆลองดูนะมันอร่อยแล้วก็เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีใบโหระพาค่ะ บางคนจะใช้เป็นใบสะระแหน่แทนใบโหระพานะคะ ก็แล้วแต่สะดวก มีน้ำมะนาวน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ จะใช้น้ำตาลทรายก็ได้ น้ำเชื่อมก็ได้ แล้วแต่สะดวกอีกเช่นกันนะคะ ในส่วนของอัตราส่วนเราไม่ได้กำหนด เพราะว่ายำปลากระป๋องอะเนาะ ตามชื่อเลยมันคือยำที่แบบรสชาติมันจะจัดจ้าน แล้วก็การกินเผ็ดได้มากน้อยเนี่ยของเพื่อนๆแต่ละคนมันก็ต่างกันออกไป บางคนชอบหวานชอบเผ็ดชอบเค็มไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราปรุงรสชาติได้เองตามชอบเลย ไม่เหมือน มันจะเป็นต้องปรุงเหมือนเรานะคะ ก็เป็นไอเดียอย่างที่บอกนะว่าเผื่อคิดอะไรไม่ออกลองเอาเมนูนี้ไปทำดู ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายำปลากระป๋องของเราเนี่ยเราทำยังไงค่ะ ก่อนที่เราจะไปยำเนี่ยเราก็ต้องเอาเครื่องของเราเนี่ยมาหั่นก่อนนะคะ ตะไคร้เนี่ยเราจะหั่นเป็นแว่นบางๆนะคะ ยิ่งบางยิ่งดีนะ มันจะได้ไม่แบบรู้สึกว่า รสชาติมันชัดเกินไปเวลาที่เรารับประทานโดนนะคะ ต่อมาก็เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยเราจะหั่นเป็นแว่นค่ะ แบบนี้นะ ส่วนพริกนะคะ เราจะหั่น แบบว่าฉลับแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นชิ้นใหญ่นะ เพราะว่าถ้าเราหั่นเป็นแว่นอะหั่นซอยเล็กๆอะคนที่เขาไม่กินพริกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเวลากัดโดนแล้วมันจะเผ็ดเกินไปนะคะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เขาจะได้เห็นง่ายนะ แล้วก็เขี่ยออกได้นะคะ ส่วนหอมแดงนะคะ เราก็จะหั่นเขาเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ หนาบางก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ พอเราหั่นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงตัวน้ำยำปลากระป๋องกันค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เราเชื่อว่าจะมีหลายคนที่ทำไม่เหมือนเราเวลายำปลากระป๋องเนี่ยเพื่อนๆทำยังไง เราเนี่ยนะคะจะเท ปลากระป๋องออกมา แล้วก็ แยกเนื้อกับน้ำนะคะ ตัวน้ำเนี่ยเราจะเอามาทำเป็นน้ำยำ ตัวเนื้อเราจะแยกออกไปเวลาที่เราคนเนี่ย คนน้ำยำอะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้ไม่แตกไม่เละนะคะ แต่ก็ ไม่ได้หมายความว่าไม่ทำแบบเราเราจะผิดนะ คือ บางคนชอบเนื้อปลาเละๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ เอามาคลุกพร้อมกันเลยก็ได้ แต่ว่าเราอยาก แยกน้ำเขานะคะ แยกเอาตัวเนื้อปลาออกมานะคะ พอเราแยกเนื้อออกเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราจะให้เหลือติดแบบติ่งน้อยๆเอาไว้บ้างนะคะ เวลาที่เราบี้ไปกับน้ำเนี่ย ตัวน้ำซอสน้ำยำของเราจะได้มีความ มีแบบเนื้อปลาผสมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติเลย เรื่องของรสชาติกำหนดให้ไม่ได้จริงๆ เอาตามที่เราชอบแล้วก็ยี่ห้อของปลากระป๋องแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะคะ รสชาติ เพราะฉะนั้นเราก็ชิมตัวน้ำก่อนแล้วก็ค่อยปรับเปลี่ยนนะ ว่าเราอยากใส่อะไรเท่าไหร่ อยากใส่ความเค็มความหวานเท่าไหร่ บางยี่ห้อหวานมากอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเลย แต่อย่างของเราวันนี้ก็ ยังไม่ได้มีความหวานเท่าไหร่นะคะ เราก็จะใส่เป็น น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลานะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆปรุงไปได้นะ เดี๋ยวพอมันจัดเกินอ่ะมันมันแก้ไม่ได้นะ ต้องระวัง แล้วก็ น้ำมะนาวค่ะ มะนาวเราก็บีบลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้ทุกอย่างเนี่ยเขาละลายเข้ากันนะ พอเราคนจนทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราก็ชิมรสชาตินิดนึงว่ามันใช่รสชาติที่เราถูกใจหรือยังนะคะ ถ้าสมมติว่ามันโอเคแล้ว อย่างของเราเนี่ยมันโอเคแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ เครื่องที่เราหั่นเอาไว้ต่างๆลงไปเลยนะคะ ก็จะมีพริก แล้วเราก็จะเก็บไว้แต่งหน้านิดหน่อยด้วยส่วนหนึ่งนะ แล้วก็กระเทียม หอมแดงค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะ เหลือไว้แต่งหน้านิดเดียวก็พอนะ แล้วก็คนเลย คนให้เขาเข้ากันนะคะ พอเราใส่พวกพริกต่างๆลงไปนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ใบ โหระพาลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยนะคะ ให้ใบโหระพาเนี่ยมีความฟีบลงแบบอ่อนตัวลง นิดหน่อย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังดูไม่น่ากินเลยนะ มันดูแบบเละเทะไปหมด แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปจัดจานแล้วมันจะดูน่ากินขึ้นมา คิดว่านะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปจัดจานกัน เราจะตักเอาตัวซอสเนี่ยนะคะ วางลงไปด้านล่างแบบนี้ น้ำยำอะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็วางตัวปลาของเราลงไป ด้านบน แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยพวกพริกกระเทียมที่เราเหลือเอาไว้เพื่อแต่งหน้าเขาอะนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็แต่งหน้าด้วยใบโหระพานิดหน่อยนะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูยำปลากระป๋องของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูหลักสิบที่เอามาทำแล้วมันก็ดูไม่ได้แย่นะคะ ยิ่งถ้าเราเอาเนื้อปลาออกมาแล้วก็คลุกน้ำยำแยกเนี่ย ตัวเนื้อปลาของเราก็จะยังเป็นชิ้นที่ค่อนข้างสวยงามอยู่นะ ก็เผื่อว่า ช่วงช่วงใกล้สิ้นเดือนอะนึกเมนูอะไรไม่ออกก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำรับประทานกันดูนะคะ ราคาถูกแล้วก็อร่อยรสจัดถูกใจแน่นอน เพราะว่าทำเองก็จะได้รสชาติอย่างที่ตัวเองชอบเลยละค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ